สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนในสาระประวัติศาสตร์ ในเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นข้อมูลในอดีตที่ยังคงปรากฏให้เห็น และนำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และหาข้อสรุปที่ใกล้ความจริงมากที่สุดค่ะ ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งได้เป็นหลายประเภท จะยกตัวอย่างในสามประเภทนะคะ เช่น แบ่งตามยุคสมัย แบ่งได้เป็นหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์ และหลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ แบ่งตามลักษณะการบันทึก แบ่งได้เป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งตามความสำคัญ แบ่งได้เป็นหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาดูในสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือแบ่งตามความสำคัญ แบ่งตามความสำคัญจะแยกเป็นหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นหมายถึง หลักฐานที่บันทึกและบอกเล่าโดยผู้เกี่ยวข้องโดยตรง หรือรู้เห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง ส่วนหลักฐานชั้นรองหมายถึงการบันทึกเรื่องราวต่างๆของผู้ที่รับทราบเหตุการณ์จากคำบอกเล่าของบุคคลหนึ่งอีกต่อหนึ่ง ตำราหรือหนังสือทางประวัติศาสตร์ที่มีผู้เขียนขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น เพราะฉะนั้นหลักฐานชั้นรองไม่ได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นๆ แต่มาเกิดขึ้นทีหลังนะคะ ในประเภทที่สองคือการแบ่งตามลักษณะของหลักฐาน แบ่งได้เป็นสองประเภท เมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้มีไปแล้วจำได้ไหมนะ สองประเภทได้แก่ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์ ขออภัยค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เรามาดูหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันก่อนนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึง หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ ยกตัวอย่างเช่น หลักศิลาจารึก พงศาวดาร ตำนาน จดหมายเหตุ บันทึกความทรงจำ วรรณกรรม เอกสารทางวิชาการ หนังสือพิมพ์ และเอกสารทางราชการค่ะ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือไม่เป็นตัวหนังสือนะคะ ได้แก่สิ่งก่อสร้าง โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะการแสดง คำบอกเล่า นาฏศิลป์ ดนตรี จิตรกรรม เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น แหล่งโบราณคดี อุทยานประวัติศาสตร์ จิตรกรรมฝาผนัง พระเครื่อง และผ้าไทยค่ะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดท้ายคลิป โดยให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้ เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทำลงในสมุดของตนเองให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องอะไร มาพบกันวันศุกร์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ